สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนายช่างของเรานะครับ ก็จะพามาชมนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้ สำหรับประกอบเป็น แบตลิเธียมนะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ เอาไว้ใช้งานนะครับ กับชุดแคมปิ้งนะครับ รถบ้านต่างๆนะครับ ไว้เปิดแอร์นะครับ หรือว่าท่านที่เป็นรถค้าขายก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผม เลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะ ทำคลิปแนะนำไปด้วยเลยนะครับ เผื่อหลายๆท่าน อยากจะลองประกอบใช้งานด้วยตัวเองไปด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้หาข้อมูลต่างๆมา สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทำการสั่งของมานะครับ ก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับทำเป็นคลิปแนะนำอุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้ ให้กับ หลายๆท่านที่อยากจะลองประกอบเองนะครับ เพราะว่า ผมจะเลือกใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ทำให้เราทำงานง่ายนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ จะทำสองชุดเลย เพื่อต่อขนานกันใช้นะครับ เปิดแอร์ อันดับแรกเลยนะครับ ก็มาดูแบตเตอรี่ที่ผมเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของเขา มันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ลองไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ ตัวนี้ผมก็เห็นว่ามันราคา พอใช้นะครับ ไม่แพงมาก ก็เลย สั่งรุ่นนี้มานะครับ มาทดลองใช้ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวได้ผลยังไง เดี๋ยวจะแจ้งในคอมเมนต์ให้ทราบอีกทีนะครับ มันก็มีทั้งสีขาวก็มีนะครับ สีฟ้าด้วยนะครับ ที่เจอใน Lazada ตัวนี้จะเป็นแบต สามจุดสอง โวลต์นะครับ ขนาด สองร้อย เอ เอช ลิเธียมฟอสเฟต อันนี้ผมประกอบคร่าวๆไว้แล้วนะครับเหลือแต่ต่อพวกสาย BMS ตัวนี้ก็จะมีจุดสำหรับ เป็น cover ป้องกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบแบบนี้นะครับจะต้องทำการ balance เซลล์ก่อนนะครับ ก็คือ ขนานขนาน ทุกก้อนก่อน ขนานด้วยกัน เข้าด้วยกันหมดนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้สักวันสองวันนะครับให้ แรงดันมัน เท่ากันหมดทุกก้อนนะครับ หรือว่าถ้ามันแตกต่างกันมากนะครับเราก็จะต้องใช้ switching ปรับค่าได้หรือตัวชาร์จนะครับ ปรับค่าได้นะครับตัวนี้ผมจะปรับไว้ที่ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ห้า แอมป์นะครับ ไว้ชาร์จ balance นะครับก่อนที่จะมาประกอบ ถ้ามัน ประกอบทิ้งไว้แล้วมันยังไม่ไม่ได้ค่านะครับ ในส่วนอุปกรณ์นะครับตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นพวก แหวนสปริงนะครับ แหวนอีแปะแล้วก็ตัวน็อตนะครับที่เราต้องมายึดเข้า ระหว่างเซลล์นะครับ ตัวนี้ผมใช้ ท่อหดกันฉนวนไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว BMS นะครับที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น BMS เจ เค BMS เป็น Smart BMS นะครับตัวนี้สามารถนี่นะครับ จิกกง สามารถที่จะมี Active Balance ในตัวนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก ต่อสายหลายอย่างนะครับ ใช้ตัวเดียวจบเลยสามารถเข้าไปดูข้อมูลผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ตัวที่เลือกใช้นะครับก็เป็นสเปคนี้นะครับ อ่า ก็คือตัวนี้จะไปเปิดดิกมาแล้วนะครับเป็นสอง balance ได้สองแอมป์นะครับ กระแสสองร้อยแอมป์นะครับจึงจะเหมาะกับแบตเตอรี่ของเรา peak ได้ถึงสองร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ระบบ สี่ เอส ถึง แปด เอส นะครับ ตัวนี้ก็คือสายของเขา ตัวนี้ผมเลือกใช้รุ่นที่มีสวิตช์ด้วยนะครับ แล้วก็มี temp control นะครับ บอกค่าด้วยนะครับ ไม่ใช่ temp control นะครับ ตัว temp ธรรมดาบอกค่าต่างๆ แต่ก็สามารถ control ได้นะครับ ตัว BMS เราตั้งควบคุม ตัดการทำงานที่ความร้อนเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องไปศึกษาการตั้งค่าเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกเท่าไหร่ สำหรับท่านที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็ ดูตามสเปคนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเราประกอบใช้งานเองเราเน้นการทำงานที่ง่ายไว้ก่อนนะครับ โดยจุดเชื่อมต่อเข้ากับ น็อตนะครับ บัดบาร์ เราก็จะใช้หางปลาไปเลยนะครับ ไม่ต้องบัดกรีให้ยุ่งยากนะครับ เราไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับ เราก็หาวิธีง่ายๆ นี่นะครับ มันจะเข้ากับน็อตได้พอดี สเปคหางปลานะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้หางปลาสำหรับสายเมนใหญ่ ส่วนสายนะครับที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นสาย สี่ นะครับ เอ ดับเบิลยู จี นะครับ เป็นสายเมนของเราที่เป็นการ กำหนดสเปคที่เหมาะสมกับแบต สองร้อยแอมป์นะครับ ที่ผมได้ปรึกษากับหลายๆท่านมา ควรใช้สายประมาณนี้เป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนท่านที่ดึงไฟมากกว่านี้ก็ อาจต้องใช้สายใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ standard เบื้องต้นนะครับ ที่เขาใช้กันก็จะอยู่ประมาณนี้ กล่องนะครับ ผมก็ เลือกใช้ตัวนี้นะครับ บางท่านก็ทำเองนะครับ ทำเป็นเหล็กหรือว่าเป็นไม้สวยงามแล้วแต่ชอบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมิเตอร์บอก ค่า โวลต์ของแบตเตอรี่รวมด้วยนะครับ จะต่อไว้ตรงจุดนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบแล้วก็จะทำคลิปอธิบาย จุดต่างๆคร่าวๆให้ชมอีกทีหนึ่ง ส่วนวงจรการประกอบ BMS นะครับ เราเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปย้อนชมดูได้นะครับ รวมทั้งการตั้งค่าต่างๆ เบื้องต้นที่จะใช้งานคร่าวๆนะครับ ส่วนท่านที่จะใช้งานแบบเจาะลึกนะครับ ก็ต้องไปดูกับอาจารย์ท่าน ที่สมควรนะครับ ที่เขาเชี่ยวชาญ อันนี้ผมผม เป็นคลิปคร่าวๆนะครับ ไว้ใช้งานด้วยตัวเองเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็มีพี่ ใน Facebook คนบันดาลไฟอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาทำขายอยู่เป็นประจำ สำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม หากท่านที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาอุปกรณ์ใหม่ๆ มาทำคลิปให้ได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ